วันนี้มาแนะนำ Air Freshener Gel นะคะ หรือว่าเจลหอมปรับอากาศนะคะ ทั้ง สอง ซีรีส์ใหม่ค่ะ ซีรีส์ทางด้านนี้นะคะ จะเป็นซีรีส์ที่ชื่อว่า Stay Fresh นะคะ เจลหอมปรับอากาศนะคะ ที่นอกจากจะทำให้เรารู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าแล้วนะคะ ยังจะทำให้ผู้ใช้เนี่ยนึกถึงรสชาติด้วยนะคะ มันก็จะเสริมเพิ่มความกระปรี้กระเปร่า energy นะคะ แล้วก็รู้สึกสดชื่นมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนซีรีส์ด้านนี้นะคะ จะเน้นตามชื่อเขาเลยนะคะ ก็คือ In to Nature จะทำให้เรานึกถึงบรรยากาศอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะคะ เป็นกลิ่นที่เข้าถึงง่ายอ่อนโยนนะคะ แล้วก็สามารถใช้ได้กับทุกวัยทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ ถ้าเปรียบเทียบผลิตภัณฑ์ของเราทั้ง สอง ซีรีส์นะคะ ถามว่าต่างกับในท้องตลาดยังไงนะคะหนึ่งเลยค่ะของเราเนี่ยใช้สารสกัดจากธรรมชาตินะคะ เจลหอมนี้เนี่ยเรามีสารสกัดจากสาหร่ายทะเลธรรมชาติด้วย แล้วก็ไร้สารเคมีนะคะที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย ฉะนั้นเนี่ยจะใช้ดมใช้ที่ไหนเวลาไหนหรือดมบ่อยแค่ไหนเนี่ยก็ปลอดภัยไม่มีเอฟเฟกต์ต่อร่างกาย ไม่ว่าจะเด็กผู้ใหญ่ก็ใช้ได้หมดนะคะสองก็คือเราใช้น้ำหอมที่เป็น biodegradable นะคะ รวมทั้งตัววัตถุดิบของเราเนี่ยก็เป็น biodegradable นะคะทำให้ตัวเนื้อเจลค่ะ สามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติทำให้เราเนี่ยไม่ต้องห่วงว่ามันจะเป็นขยะต่อโลกค่ะ และจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือทั้ง สอง ซีรีส์เนี่ยนะคะ เราได้มาตรฐานการผลิตนะคะ ที่ได้รับรองมาตรฐาน carbon footprint ด้วยนะคะ ถือว่าทั้งกระบวนการผลิตของเราอะค่ะ จะทำให้ไม่เอฟเฟกต์ต่อโลกนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่รักโลกด้วยค่ะ ถือว่าเป็นแบรนด์แรกนะคะของประเทศไทยที่เป็นแบรนด์ Air Care ที่ได้มาตรฐานนี้เลยค่ะก็อย่างที่เห็นว่า สอง ซีรีส์นี้จะแตกต่างกันนะคะ มาดูที่ตัวแรกเลยนะคะ ตัวกลุ่ม Stay Fresh ค่ะ คุณสมบัติของเขานะคะ เราจะเห็นแล้วนะคะว่าไอคอนของกลิ่นที่ชัดเจนนะคะ สีสันฉูดฉาด ฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ค่ะ นอกจากจะทำให้เรารู้สึกหอมกระปรี้กระเปร่าสดชื่นนะคะ ยังจะทำให้ผู้ใช้นึกถึงรสชาติของกลิ่นนั้นๆด้วยค่ะ ก็ถือว่าเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์หนึ่งนะคะ ที่เราตั้งใจจะทำให้กลุ่มลูกค้าเนี่ยขยับมาที่กลุ่มอายุที่เด็กลงนะคะ ก็เหมาะสำหรับคนใช้ตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปได้เลยค่ะ เหมาะกับคุณแม่บ้านรุ่นใหม่นะคะ คนอยู่หอ นักศึกษาที่อยู่คอนโด ตัวเองอยากตกแต่งให้เข้ากับห้องนะคะ ก็จะมี mood and tone ที่เหมาะจะเป็นของตกแต่งไปแต่งห้องให้มีสีสันน่าอยู่มากยิ่งขึ้นค่ะค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ In to Nature นะคะ ก็จะเห็นว่าจะมีบรรยากาศที่แตกต่างกับฝั่งนี้นะคะ จะดูละมุนละไมนะคะ มีการไล่สี gradient นะคะ แน่นอนว่าก็จะเหมาะกับโทนโมเดิร์นนะคะ ยุคใหม่นะคะ จะดูมีอายุเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เหมาะสำหรับคุณแม่บ้านอาจจะอายุประมาณ สามสิบ ขึ้นไปนะคะ แต่ว่าวัยรุ่นสมัยนี้เนี่ยคนที่ชอบความเป็นมินิมอล คนที่ชอบแนวธรรมชาตินะคะ ก็จะชื่นชอบกลิ่นนี้เช่นกันนะคะ มีให้เลือกถึง เจ็ด กลิ่นด้วยกันนะคะ แต่ว่าแนะนำเลยว่าจะมี สาม กลิ่นพิเศษนะคะ ที่คนไทยอาจจะมีความคุ้นชิน แล้วก็ไปปรับใช้กับ บริเวณห้องน้ำนะคะ ก็คือเป็นกลิ่น charcoal นะคะ ด้านนี้นะคะ เป็นกลิ่นตะไคร้มะลิ แล้วก็กลิ่นมะกรูดนะคะ ซึ่งสามนี้ สามกลิ่นนี้นะคะ จะมีความพิเศษก็คือเขาจะมีเทคโนโลยี Odor X นะคะ ลิขสิทธิ์เฉพาะ King Stella ช่วยดักจับต้นตอของกลิ่นนะคะ ที่อาจจะมีกลิ่นความชื้นหรือว่ากลิ่นในห้องน้ำของเรานะคะ ให้มันหายไปแล้วก็สร้างความหอมสดชื่นแบบธรรมชาติค่ะ ซีรีส์นี้มีทั้งหมด ห้า กลิ่นนะคะ ตัวแรกเลยนะคะ ด้านบนจะเป็นกลิ่นส้มค่ะ มาพร้อมกับสีสันฉูดฉาดนะคะ ตัวด้านนี้นะคะ จะเป็นกลิ่นใหม่ของเรานะคะ คือกลิ่น Gummy Candy นะคะ มาพร้อมกับน้องหมีดูสนุกนะคะ ด้านนี้กลิ่นดั้งเดิมที่แบบใครๆก็ชอบของ King Stella เลยนะคะ ก็คือกลิ่น Bubble Gum นะคะ ถัดมาด้านล่างตรงกลางนะคะ จะเป็นกลิ่น Squeeze Lemon นะคะ เชื่อว่าอันนี้เนี่ยคนไทยหรือว่ากลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยชื่นชอบแน่นอน เพราะว่าเป็นกลิ่นที่ปรี๊ดจี๊ดจ๊าดนะคะ แล้วก็ทำให้รู้สึกกระตุ้น energy ได้นะคะ กลิ่นสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นกลิ่น Kiwi Apple นะคะ ซึ่งเชื่อว่าไม่มีแบรนด์ไหนเนี่ยมาทำเลียนแบบหรือว่าสามารถทำกลิ่นที่รู้สึกเป็นทั้งหอมทั้งเปรี้ยวทั้งดูอมหวาน แล้วก็น่าใช้แบบของเราได้แน่นอนค่ะ ค่ะ ตัวขายดีนะคะ ที่เน้นเลยนะคะ ก็คือ สอง ตัวนี้นะคะ มีความแดง มีความชมพู เห็นแบบแสบตาแต่ไกลนะคะ ก็คือกลิ่น Gummy Candy นะคะ แล้วก็กลิ่น Bubble Gum นะคะ เป็นกลิ่นที่มีความหวานๆนะคะ แต่ว่าสดชื่นไม่เลี่ยนเกินไปนะคะ แล้วก็คิดว่าเป็นกลิ่นที่หลายๆกลุ่มเข้าถึงได้ รวมทั้งเด็กๆก็ชอบค่ะ วิธีการใช้นะคะ ก็คือเนื่องจากว่าทั้งสองซีรีส์นี้เราไม่ได้ต้องการให้เป็นแค่เจลปรับอากาศอย่างเดียวนะคะ เราอยากให้เป็นสิ่งของที่ผู้ใช้สามารถนำไปตกแต่งห้องได้ด้วยนะคะ ฉะนั้นเวลาใช้งานค่ะ เราสามารถแกะปรุตามนี้นะคะ ก็คือจะมีบริเวณรอยปรุนะคะ ฉีกขึ้นมาปุ๊บนะคะ แล้วสามารถลอกข้างล่างได้นะคะ แล้วค่อยดึงตัวเจลขึ้นมาค่ะ ก็จะสามารถส่งกลิ่นหอมได้โดยที่ยังคงมีตัว artwork หรือว่ามีตัวชิงหุ้มอยู่นะคะ ก็สามารถคงความน่ารักไปตกแต่งห้องได้ค่ะ ถ้าอยากหอมมากนะคะ เนื่องจากว่าโมของเราเนี่ยมันสามารถยืดหดได้นะคะ ใครชอบแบบหอมอ่อนๆ หอมน้อยๆ กระจายกลิ่นแค่วงแคบๆนะคะ ห้องตัวเองอาจจะเป็นห้องไซส์เล็กนิดนึง ก็ดึงขึ้นมานิดเดียวนะคะ ส่วนใครเนี่ยชอบแบบหอมฟึ่มๆนะคะ กระจายทั่วห้องเลยเนี่ยก็สามารถดึงเขาสุดได้นะคะ มันก็จะสามารถแพร่กระจายความหอมได้เยอะขึ้นค่ะ ระยะเวลาในการใช้ทั้งสองซีรีส์นะคะ ก็คือเราเคลมความหอมยาวนานถึง สามสิบ วันนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องนะคะ แล้วก็พื้นที่ของห้องด้วยค่ะสำหรับใครที่ห้องอาจจะมีแบบแสงแดดโดนตลอด หรือว่าห้องร้อนตลอดหันหน้าทางพระอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตลอดเวลาความหอมเขาค่ะ ถ้าเขาโดนความร้อนมันก็อาจจะหมดความหอมไวขึ้นนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าใช้ในอุณหภูมิห้องปกตินะคะ ในพื้นที่ปกติที่ไม่ได้โดนแสงแดดหรือเกิดความร้อนก็คือเคลมอยู่ที่ สามสิบ วันค่ะ